ขณะนี้คุณกำลังรับฟังรายการ ท่องโลกไบเบิล ทางช่อง BibleStep เดินทางไปสู่เรื่องราวที่สนุกและน่าค้นหาในโลกพระคัมภีร์ไบเบิลไปด้วยกัน
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันต่อให้สนุกเหมือนเดิมเลย ในพระธรรมอพยพบทที่ สิบสาม ครับผม
สวัสดีค่ะ ก็หลังจากตอนที่แล้วนี่เหตุการณ์เข้มข้นมากจริง ๆนะคะ เพิ่งออกมาจากอียิปต์กันสดๆ ร้อนๆเลย
ใช่เลยครับ ตอนนั้นเนี่ยโอ้โห สุดๆ จริงๆ ภัยพิบัติสุดท้าย ลูกหัวปีอียิปต์เสียชีวิตหมดเลย
ค่ะ ฟาโรห์นี่รีบไล่เลย ไล่โมเสสกับคนอิสราเอลออกไปแบบเอ่อกลางดึกเลยทีเดียว
เหมือนแบบรีบไปเลยนะตอนนี้เลย แล้วคนอิสราเอลก็ต้องรีบมากด้วยใช่ไหมครับ แป้งทำขนมปังยังไม่ทันจะใส่เชื้อเลย
ใช่ค่ะ ต้องแบกไปทั้งอ่างเลย เป็นภาพที่แบบว่าเห็นความเร่งรีบชัดเจนมากๆ แล้วก็ก่อนหน้านั้น พระเจ้าเพิ่งจะให้ทำพิธีปัสกา เพื่อระลึกถึงคืนที่พระองค์ปกป้องเขาไว้
ครับผมพอออกมาปุ๊บเข้ามาบทที่ สิบสาม นี่พระเจ้าก็มีเรื่องสั่งต่อเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนออกมาปุ๊บก็มีคำสั่งใหม่ทันทีเลย พระเจ้าตรัสกับโมเสสเลยค่ะว่า ให้แยกสิ่งแรกที่ออกจากครรภ์หรือที่เราเรียกว่าลูกหัวปีนะคะ ทั้งของคนแล้วก็ของสัตว์ด้วย ให้ถวายแด่พระองค์
เอ ลูกหัวปีเหรอครับ อ๋อ มันต้องเชื่อมกับเรื่องคืนปัสกาแน่ๆเลยใช่ไหมครับ ที่พระเจ้าเพิ่งช่วยลูกหัวปีของอิสราเอลให้รอดชีวิต
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการระลึกถึงโดยตรงเลยว่าชีวิตแรกที่รอดมาเนี่ยเป็นของพระเจ้านะ แล้วก็ระลึกถึงวันที่พระเจ้าใช้เอ่อฤทธิ์อำนาจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นำพวกเขาออกจากอียิปต์ดินแดนแห่งความเป็นทาส
เหมือนเป็นการย้ำเตือนถึงบุญคุณครั้งใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วพระองค์ก็กำชับด้วยนะคะว่าให้ทำพิธีนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะ เมื่อเข้าไปในแผ่นดินคานาอันที่ทรงสัญญาไว้แล้วด้วย
ไม่ใช่แค่ทำครั้งเดียวแต่ให้ทำตลอดไปเลย
ค่ะ เพื่อเป็นการส่งต่อความทรงจำนี้ให้ลูกหลาน
แล้วก็ยังมีเรื่องกินขนมปังไร้เชื้อเจ็ดวันอีกแล้วใช่ไหมครับ เหมือนตอกย้ำเรื่องเดิมเลย
ใช่ค่ะ ย้ำเรื่องความเร่งรีบ ย้ำเรื่องการเริ่มต้นใหม่ที่ปราศจากเอ่อเชื้อเก่าๆจากอียิปต์ เมื่อลูกหลานถามว่าทำไมต้องทำพิธีเหล่านี้ ก็ให้บอกเขาว่า เพราะสิ่งที่พระเจ้าทรงทำเพื่อพวกเราตอนที่ออกจากอียิปต์
คือให้เล่าเรื่องเลยให้เข้าใจที่มาที่ไป
ค่ะ เป็นการสร้างวัฒนธรรมแห่งความทรงจำไม่ให้ลืมสิ่งที่พระเจ้าทำ แล้วที่น่าสนใจคือ พระคัมภีร์ใช้ภาพที่ชัดมากบอกว่า ให้เรื่องนี้เป็นเหมือนหมายสำคัญที่มือ แล้วก็เครื่องระลึกหว่างคิ้ว
โห อันนี้คือแบบติดตัวตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่จำในใจ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่พิธีกรรมปีละครั้ง แต่เป็นสิ่งที่ต้องระลึกถึงเสมอ อยู่ในการรับรู้ในความคิดในการกระทำตลอด
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีรายละเอียดเรื่องสัตว์ด้วยนะคะ คือถ้าเป็นลูกหัวปีตัวผู้ของสัตว์ที่ใช้งานได้อย่างวัวหรือแกะเนี่ย ก็ให้ถวายเป็นของพระเจ้า
ครับ
แต่ถ้าเป็นลูกลาหัวปีซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่เหมาะจะถวายบูชาโดยตรง ก็ให้เอาลูกแกะมาไถ่แทน
เอาลูกแกะมาแลก
ใช่ค่ะ แต่ถ้าไม่ไถ่ก็คือต้องหักคอลูกลาตัวนั้นทิ้งไปเลย
โอ้โห มีทางเลือกแค่นั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนลูกหัวปีที่เป็นมนุษย์ อันนี้ต้องไถ่ไว้ทุกคนเลย
เอ้าแล้วทำไมลูกคนกับลูกลาถึงต้องไถ่นะครับทำไมบางอย่างถวายตรงบางอย่างต้องไถ่
อืมคำว่าไถ่นี่สำคัญมากค่ะ มันก็ย้อนกลับไปที่เหตุผลเดิมอีกนั่นแหละ คือเพราะตอนที่ฟาโรห์ใจแข็ง พระเจ้าประหารลูกหัวปีของอียิปต์ทั้งคนทั้งสัตว์ แต่พระองค์ทรงเอ่อไว้ชีวิตลูกหัวปีของอิสราเอล
ครับ
ใช่ค่ะ การถวายและการไถ่เนี่ยก็เลยเป็นการยอมรับว่าจริง ๆ แล้วชีวิตแรกนั้นเป็นของพระเจ้านะ เพราะพระองค์เป็นผู้ช่วยให้รอด แต่ด้วยพระเมตตาพระเจ้าก็อนุญาตให้ไถ่คืนมาได้ คือใช้สิ่งอื่นมาแลกเปลี่ยนเหมือนเป็นการซื้อคืนชีวิตนั้นจากพระเจ้า
อ๋อ เป็นการระลึกถึงทั้งการช่วยกู้ และการที่พระเจ้าทรงเป็นเจ้าของชีวิตจริง ๆ
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากๆ
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเน้นเรื่องการระลึกถึง และการตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อผู้เขาตอนออกจากอียิปต์ผ่านทั้งการถวายลูกหัวปี การไถ่และก็การกินขนมปังไร้เชื้อ
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างเครื่องหมายทั้งที่เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ที่เป็นการปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ชาวอิสราเอลแล้วก็คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยไม่ลืมพระคุณไม่ลืมการกระทำอันยิ่งใหญ่ แล้วก็ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่นำเขาออกมา มาดูกันต่อเลยนะคะคำถามคือ แล้วเอ่อไปไหนกันต่อล่ะคะ เริ่มต้นเดินทางเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารกันยังไง
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจมาก ในพระคัมภีร์นี่บันทึกไว้ละเอียดเลยนะ
เห็นว่ามีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นทันทีเลย พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่ได้นำพวกเขาไปทางที่ใกล้ที่สุด คือทางแผ่นดินของชาวฟิลิสเตีย เอ๊ะทำไมล่ะคะ ทางนั้นน่าจะเร็วกว่าเยอะเลยนี่นา
นั่นน่ะสิครับ แต่ตรงนี้น่าสนใจมาก เพราะพระเจ้าทรงมีเหตุผล เอ่อ พระองค์ตรัสไว้ประมาณว่า กลัวว่าถ้าคนอิสราเอลไปเจอสงครามเข้า พวกเขาอาจจะแบบว่าเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ
ครับ เปลี่ยนใจและหนีกลับไปอียิปต์ซะอย่างนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือพวกเขายัง เอ่อ ไม่เข้มแข็งพอ อาจจะยังกลัวอยู่หลังจากเป็นทาสมานาน
ถูกต้องครับ มันสะท้อนให้เห็นนะ ว่าบางทีทางตรงที่สุด ทางที่ดูง่ายที่สุด ก็อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดเสมอไป โดยเฉพาะเมื่อเอ่อเมื่อต้องสร้างความเข้มแข็งหรือความเชื่อมั่นกันก่อน
โอ้โห เหมือนชีวิตจริงเลยนะเนี่ย บางทีเราก็อยากได้ทางลัด แต่การเจอทางอ้อมๆบ้าง กลับทำให้เราแกร่งขึ้นเนาะ
ใช่เลยครับ บางทีการอ้อมคือการเตรียมพร้อม
แล้วสรุปเอ่อท่านนำพวกเขาไปทางไหนแทนล่ะคะ
พระเจ้าเลยทรงนำพวกเขาอ้อมไปครับ ไปทางเอ่อถิ่นทุรกันดารแถวแถวทะเลแดงแทน
อ๋อ ทางทะเลแดง
ครับ แล้วที่น่าสังเกตอีกอย่างคือ พระคัมภีร์บอกว่าพวกเขาออกมาแบบมีอาวุธพร้อมรบเลยนะ
อ้าว มีอาวุธแล้วทำไมยังกลัวสงครามล่ะคะ
ก็น่าน่ะสิครับ แสดงว่าการมีอาวุธอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอ ใจอาจจะยังไม่พร้อมรบจริง ๆ ก็ได้ คือมีการเตรียมตัวมาระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะยังไม่เต็มร้อย
อืม เข้าใจได้ค่ะ แล้วมีอีกเรื่องที่อ่านเจอแล้วแบบว่าสะดุดนิดหน่อยคือ เรื่องที่โมเสสเอากระดูกของโยเซฟไปด้วยทำไมต้องแบกกระดูกไปด้วยล่ะคะ
ฟังดูแปลก แต่จริง ๆ แล้วมีความหมายลึกซึ้งมากครับ เรื่องนี้เป็นการรักษาคำสัญญา
คำสัญญาเหรอคะ
ครับ เพราะว่าโยเซฟซึ่งเป็นเอ่อบรรพบุรุษคนสำคัญของพวกเขาเนี่ยเคยให้ลูกหลานอิสราเอลปฏิญาณไว้ก่อนท่านจะสิ้นชีวิต ท่านบอกไว้ชัดเจนเลยว่า พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมท่านทั้งหลายเป็นแน่ แล้วท่านจงเอากระดูกของเราไปจากที่นี่ด้วย
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือทำตามที่เคยสาบานไว้กับโยเซฟ
ใช่ครับ เป็นการเชื่อมโยงความเชื่อและก็พันธสัญญาจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะ เป็นการยืนยันว่าพวกเขาเชื่อมั่นว่าจะได้กลับไปแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาไว้จริง
สุดยอดไปเลยค่ะ เป็นการให้เกียรติคำสัญญาข้ามกาลเวลาจริง ๆ แล้วทีนี้พอต้องเดินทางในถิ่นทุรกันดารที่มันกว้างใหญ่แล้วก็น่าจะแบบหลงง่ายมากๆเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ถิ่นทุรกันดารนี้น่ากลัวนะ
แล้วพวกเขาจะไปถูกทางได้ยังไงคะ ไม่มีป้ายบอกทางไม่มี จี พี เอส เหมือนสมัยนี้นะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยครับ เพราะว่าพระเยโฮวาหรือพระเจ้าเนี่ยทรงนำทางพวกเขาเองเลย
นำทางเองยังไงคะ
แบบเหนือธรรมชาติเลยครับ พระคัมภีร์บอกว่าในเวลากลางวันเนี่ยพระเจ้าทรงนำพวกเขาด้วยเสาเมฆ
เสาเมฆ
ครับ เสาเมฆนำทางแล้วก็น่าจะให้ร่มเงาด้วยนะ กลางทะเลทรายมันร้อน
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ แล้วกลางคืนล่ะคะ มืดมืดนี่น่าจะยิ่งหลงง่าย
กลางคืนก็มีเสาเพลิงครับ เป็นเสาไฟเลย ให้แสงสว่างแล้วก็คงให้ความอบอุ่นด้วยทำให้พวกเขาสามารถเดินทางได้ตลอดเวลาเลย ทั้งวันทั้งคืน
โห นี่มันสุดยอดกว่า Google Maps เองนะคะเนี่ย มี จี พี เอส ส่วนตัวจากพระเจ้าเลย แถมมีแอร์ มีฮีตเตอร์ มีไฟฉายในตัว ครบเลย
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะ คือพระคัมภีร์เน้นเลยว่าเสาเมฆและเสาเพลิงเนี่ยอยู่กับพวกเขาตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ครับ ไม่เคยคลาดไปไหนจากเบื้องหน้าพวกเขาเลย เป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากๆ ถึงการทรงนำและก็การสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้า ตลอดการเดินทางที่ยากลำบากนี้ครับ
ฟังดูแล้วการเริ่มต้นเดินทางของอิสราเอลนี่มีอะไรมากกว่าแค่การย้ายที่อยู่ธรรมดาจริงๆนะคะ เอาละค่ะ ถ้าจะให้สรุปภาพรวมของเรื่องราวในตอนนี้ จากพระคัมภีร์ที่เราคุยกันมา มีประเด็นสำคัญอะไรบ้างคะ
ครับ ในตอนนี้เนี่ยเราเห็นภาพต่อเนื่องชัดเจนเลยนะ หลังจากการที่พระเจ้าช่วยอิสราเอลออกมาจากอียิปต์เริ่มตั้งแต่การวางรากฐานเรื่องความเชื่อ การระลึกถึงพระคุณ คือการตั้งกฎเรื่องการถวายลูกหัวปี ทั้งคนและสัตว์ แล้วก็การระลึกถึงเหตุการณ์ปัสกา ด้วยเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ
อืม ค่ะ เป็นการตอกย้ำที่มาที่ไป
ใช่ครับ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงการปลดปล่อย จากนั้นก็เป็นการเริ่มต้นเดินทางจริง ๆ ที่ เอ่อ น่าทึ่งมาก คือพระเจ้าทรงนำทางด้วยวิธีเหนือธรรมชาติ ผ่านเสาเมฆเสาเพลิงนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็ทรงเลือกเส้นทางอ้อม เพื่อปกป้องพวกเขาจากสงครามที่อาจจะยังไม่พร้อมเจอ แสดงถึงความห่วงใยจริง
อืม
ๆ แล้วก็มีการรักษาคำสัญญาที่ให้ไว้กับโยเซฟ เรื่องกระดูกซึ่งมันตอกย้ำความเชื่อ และเป้าหมายของการเดินทางนี้
ทั้งหมดนี้คือการเริ่มต้นที่เต็มไปด้วยบทเรียนแล้วก็ความมหัศจรรย์จริง ๆ นะคะ เรื่องราวตอนนี้ทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่า การเดินทางของเราเองในชีวิตเนี่ยมีเสาเมฆเสาเพลิงแบบไหนนำทางอยู่ หรือว่ามีทางอ้อมอะไรที่ดูเหมือนจะเสียเวลา แต่จริง ๆ แล้วกลับเป็นสิ่งที่สร้างความเข้มแข็งให้เราอย่างไม่น่าเชื่อบ้าง แล้วผู้ฟังล่ะคะคิดอย่างไรในเรื่องการนำทางของพระเจ้า และการเลือกทางอ้อมเพื่อชนชาติอิสราเอลนี้ ลองคอมเมนต์มาได้นะคะ และกลับมาติดตามเรื่องราวการเดินทางที่น่าตื่นเต้นกันต่อในรายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ตอนหน้าพลาดไม่ได้ค่ะ
คิดเห็นอย่างไร หรือติชมรายการมาได้นะครับ รายการท่องโลกไบเบิลทาง BibleStep ที่นี่ ที่เดียว